ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็มีหุ้น ไอ พี โอ ตัวหนึ่งนะครับ ก็ได้เข้าตลาดนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของหุ้น PHG นะครับ จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ แพทย์รังสิตนะครับผม ก็จำนวนที่ ไอ พี โอ เข้ามานะครับ ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ล้านหุ้นนะครับ ก็ราคาที่เขาเสนอขายเนี่ย ก็จะอยู่ตรงที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ มูลค่าเสนอขายก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ ก็มูลค่านะครับผม หลังจากที่ระดมทุนแล้วก็จะอยู่ที่ หกพันสามร้อย ล้านบาทนะครับ ก็จะมีโรงพยาบาลอยู่ สาม ที่นะครับผม ก็มีเตียงอยู่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เตียงนะครับ ลองมาดูนะครับ งบนะครับผม ก็มีทรัพย์สินนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ล้านนะครับ หนี้สินอยู่ที่ประมาณ หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับ ส่วนของผู้ถือหุ้นประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ ล้านนะครับผม รายได้รวมนะครับ ไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านนะครับ จะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่ร้อย อาจจะมีกำไรสุทธิอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านนะครับ จะเป็นกำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ อืม โอเคนะครับผม ทีนี้จะมาดูในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับ จะมีคุณดวงใจนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นสองพันเก้าร้อย หุ้นนะครับ สิบห้าจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอเค ก็ลองดูคร่าวๆนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้นะครับผม ลองมาดูนะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับผม เขาก็บอกว่าให้บริการนะครับ โรง โรงพยาบาลสามแห่งนะครับ ได้แก่ โรง โรงพยาบาลแพทย์รังสิต โรงพยาบาลแพทย์รังสิตสอง โรงพยาบาลเฉพาะทางแม่และเด็กแพทย์รังสิตนะครับ ก็จะเป็นบริการการแพทย์นะครับ จ่ายผลประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จำนวนหุ้นนะครับ ที่จดทะเบียนเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย ล้านหุ้นนะครับ ลองดูในส่วนของกราฟ ทางเทคนิคนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้วันแรกนะครับ ก็ วันนี้ ราคาเปิดวันนี้จะอยู่ที่เปิดตรงประมาณ สิบเก้าบาทแปดสิบสตางค์นะครับ แล้วก็ขึ้นไปทำ ก็ไปตรง ยี่สิบเอ็ด บาทตรงที่เขาเสนอขาย ไอ พี โอ นะครับ ตรง ยี่สิบเอ็ด บาท ก็ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะ ยืนได้นะครับผม ก็มาลองดูทำเฟรมสามนาทีดูนะครับ ก็ ก็วันนี้ก็ส่วนตัวก็ได้เข้าซื้ออยู่นะครับ ก็เข้าซื้อตรงแถวๆนี้นะครับผม ยี่สิบจุด แปด ประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด นะครับ ยี่สิบจุดเจ็ด แล้วก็ ก็ขายไปอยู่ ขายไปตรง ยี่สิบจุดแปด ก็ตอนนั้นยึกยึกยักยักมันไม่ไป ผมใช้ ทำเฟรมหนึ่งนาทีซื้อนะครับ ตอนนั้น นี่ไม่ได้ชี้นำหรือว่าไม่ได้อะไรใครนะครับผม ผมจะทำแล้วก็เก็บไว้ดูในความผิดพลาดของตัวเองนะครับ หลังจากช่วงที่ สิบโมงเนี่ย ก็เกิดการเทขายลงมานะครับผม หลังจากที่ไม่สามารถยืนได้ตรง ยี่สิบเอ็ด บาทตรงราคา ไอ พี โอ ได้นะครับ ก็ เทลงมานะครับ ก็คนก็หนีกันตายนะครับ หลุดทางเทคนิคนะครับผม ก็ลงมาแถวๆ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไซด์เวย์ไปนิดนึง แล้วก็มาตบอีกทีตรง สิบเก้า บาท ตอน สิบสองโมงหกนาทีนะครับ ตอนบ่ายก็มานะครับ บ่ายสามครึ่งก็เทอีกรอบนึงนะครับผม สิบเก้า บาทนะครับ ไม่สามารถยืนได้นะครับผม ก็ลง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  แล้วก็มาหยุดอยู่แถวแถว สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็เหมือนจะขึ้นมาแต่ก็ขึ้นมาไม่ได้นะครับ พอขึ้นมาก็เจอแรงขายนะครับ แล้วก็ไปทำโลที่ประมาณ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็เริ่มที่จะมีแรงซื้อกลับขึ้นมาในตอนเย็นนะครับ ส่วนตัวนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยมองว่านะครับ มองว่านะครับผม ก็ปีนี้เนี่ยบริษัทนะครับผม ก็อย่างเช่นเราลองทำประเมินราคาคร่าวๆดูนะครับ ปีกำไรปีนี้ สี่สิบสี่ ล้านนะครับ คูณสี่ก็จะประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้าน หารทุนจดทะเบียนนะครับผม หารทุนจดทะเบียน ทุนจดทะเบียนเนี่ย สามร้อย ล้านนะครับผม ทุนจดทะเบียนนะครับผม สามร้อย ล้านหุ้นนะครับ หารจำนวนหุ้นนะครับที่ตอนนี้แพทย์รังสิตมีอยู่เนี่ยประมาณ สามร้อย ล้านหุ้นนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านหารนะครับผม สามร้อย นะครับ ก็จะได้กำไรต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ คูณ พี อี นะครับ พี อี สามสิบ เท่านะครับ ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สิบเจ็ดบาทหกสิบ สตางค์นะครับ หรือ ศูนย์จุดห้าแปด คูณ พี อี ยี่สิบห้า นะครับ จะเท่ากับ สิบสี่ บาทนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะทำกำไรได้นะครับ สามร้อย ล้านนะครับ สามร้อย ล้าน สามร้อย ล้านหาร หารนะครับผม ทุนจดทะเบียน สามร้อย ล้านหุ้นนะครับ ก็เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง บาท ก็คือ อี พี เอส เท่ากับ หนึ่ง บาทนะครับ ก็เขาเคยทำได้มาแล้วในปี หกสี่ เกือบ สามร้อย ล้านนะครับ คูณ พี อี ยี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบห้า บาทนะครับ หรือคูณ พี อี สามสิบ ก็จะเท่ากับ สามสิบ บาทนะครับ นี่ก็คือราคาที่เราประเมินไว้นะครับผม วันนี้ที่ลงเยอะเนี่ยเห็น นี้นะครับผม PHG เทรดวันแรกนะครับ ราคาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ถือหุ้น ใหญ่เนี่ยขาย Big Lot มา ยี่สิบเก้า ล้านหุ้นนะครับ PHG นะครับผม เทรดวันแรกเนี่ยราคาลงไป ยี่สิบ ยี่สิบห้าจุด สองสามเปอร์เซ็นต์ ผู้ถือหุ้นใหญ่เนี่ยขาย Big Lot มา ยี่สิบเก้า ล้านหุ้นนะครับ ก็ ทาง ซี อี โอ เนี่ยก็มั่นใจว่าการขายหุ้นออกมาครั้งนี้ไม่ได้กระทบกับกิจการนะครับ ก็จะลุยเดินหน้าขยายธุรกิจตามที่ ก็นี้ก็ลองดูนะครับผม ก็ ลง ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้นะครับผม ก็จากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์นะครับผม ก็พบว่ามีการซื้อขาย Big Lot นะครับ ด้วยวิธี ผมไม่รู้จะอ่านยังไงนะครับ อ่านไม่เป็น พบว่ามีการซื้อขายหุ้น PHG รวม ยี่สิบ รายนะครับ จำนวน สามสิบ ล้านหุ้นนะครับ ด้วยมูลค่า หกร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ที่ราคาเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ ก็คนที่ซื้อไปเนี่ยก็จะเป็น ก็ได้บอกไว้อยู่นะครับ ว่ามีใครบ้างนะครับผม ก็ทางแพทย์รังสิต แจ้งรายงานตลาดหลักทรัพย์ว่านะครับ มีการขาย หุ้น สามัญนะครับของผู้ถือหุ้นนะครับที่ไม่ติด นะครับจำนวน ยี่สิบเก้าจุดสอง จำนวน ยี่สิบเก้า ล้านหุ้นนะครับ สัดส่วนประมาณ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นของคุณกมลกมลกิจนะครับ แล้วก็นางสาว ธนชภัสสรนะครับ คุณจุฑาบงกฎบงกฎนะครับ แล้วก็ โอ้ โอเคนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า คนนะครับ ก็ เสนอขายให้นะครับผม ก็คือจะเป็นในส่วนของ สวนอุตสาหกรรมโรจนะนะครับผม แล้วก็นางสาวสุดานะครับ สมยศ แล้วก็บริษัททิพยประกันภัยนะครับ แล้วก็หลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์ กองทุนดาโอจำกัดนะครับ ในสัดส่วนจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขายให้กับทาง สวนอุตสาหกรรมโรจนะ แล้วก็ สามจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณสุดา ตามด้วยสมยศ ศูนย์จุดสี่ ทิพยะ ศูนย์จุดสามสาม แล้วก็ดาโฮ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ทั้งนี้นะครับผมหากผู้ถือหุ้นเดิมขายหุ้นให้แก่นักลงทุนห้ารายไม่ครบจำนวน ที่ระบุไว้นะครับจำนวนหุ้นไม่ได้ขาย ที่ไม่ได้ขาย จะถูกจำกัด การเก็บไว้ในหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งเดือน นับจากวันที่หุ้นสามัญเริ่มขายวันแรกนะครับโดยการสมัครใจนะครับ โดยคุณรณนิชิต แย้มสะอาดนะครับ ก็จะเป็นประธานเจ้าหน้าที่ของ PHG เปิดเผยว่าไม่มีความกังวล ในการขายหุ้นของผู้ถือหุ้นใหญ่เดิมนะครับบางรายได้เก่า เพราะการขายหุ้นของกลุ่มผู้ถือหุ้นใหญ่เดิม บางรายนั้นไม่ได้กระทบ ต่อไม่ได้กระทบใดๆนะครับ กับการดำเนินงานนะครับแล้วก็โครงสร้างการจัดการแต่กลับสะท้อนให้เห็นถึงปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่งและก็สามารถให้ผลตอบแทนที่ดีในระยะยาวนะครับ ทำให้มีกองทุน นักลงทุนรวมถึง นักลงทุนสถาบันนะครับให้ความเชื่อ มั่นและก็ เข้ามาถือหุ้น PHG นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ครับขอบคุณและสวัสดีครับ